Action สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสาวนี้เนาะมื้อนี้ทุกคนน้องตุ๊กกะ เอาคือเข้าแม่
อืม
เออ <laughs> มื้อนี้ทุกคนน้องตุ๊กก็จะมาสัมภาษณ์พ่ออีกแล้วนะทุกคนก็เรื่อง การใช้ชีวิตของพ่อตอนอยู่ไทยเนาะแล้วก็มีแม่มาเข้าร่วมนำ ซึ่งอันนี้ก็มีคำถามมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะ มาถามกันเนาะทุกคน คืออันนี้เป็นFC เพิ่นเนาะทุกคนแบบว่าเพิ่นแชตมา แบบเป็นคำถามมาให้ถามอะนะทุกคน ซึ่งน้องตุ๊กก็ได้บันทึกไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งคลิปก่อนๆเนาะน้องตุ๊กก็ถามพ่อไปว่าFC ก็ขอมาหลายว่าสัมภาษณ์พ่อแนวนั้นแนวนี้แน่แบบสัมภาษณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้แน่ว่าการเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเป็นแนวใดอะเด้อแล้วมาอยู่ลาวเป็นแนวเด้อสินะเพิ่นก็บอกหลายคนอยู่เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยว มื้อนี้มีอยู่5คำถามเนาะทุกคนที่จะมาถามพ่อเนาะทุกคนก็คือว่า มี5ข้อแต่ฮู้ก็อยู่ประเทศไทยมาเนาะทุกคนเป็นคลิปที่แบบเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะเดี๋ยวมาเริ่มข้อแรกกันเลยก็คือ ถ้าตอบเด้อพอเด้อ
อืม
เออ <laughs> ตอนอยู่ข้อแรกฟังเด้อทุกคนเด้อตอนอยู่ไทยพ่อทำงานเอ้ยพ่อทำนาแบบไหน นาดำหรือนาหวาน
ตอนอยู่ไทยว่ะ
Yes นั่นแหละ
ก็นาดำ
นาดำบ่
ตกกล้า เฮ็ดตกกล้าแล้วก็ลกกล้าดำ อืม อยู่ไทยเนี่ย
เอ็ดอันอยู่ลาวเนี่ยคือเอ็ดไฮนี่มันเอ็ดจังได๋แม่
เฮ็ดให้เอ้ย
เอ็ดไฮแม่นบ่
เฮ็ดให้แล้วก็ดำเนี่ยดำ
อันนี้
เออแต่ว่าอยู่ไทยหั้นจะบ่มีไฮเดะ
ดำ
บ่อยู่ไทยสิบ่เขาบ่เฮ็ดไร่กันแล้ว เขาเฮ็ดแต่นา
แม่นอันนี้เป็นเด้อหั้น เป็นเด้อไทยคือบ่เฮ็ดวะ
บะ
เอาความหมายคือว่าแต่ก่อนไทยก็เฮ็ดอยู่เฮานี่น่ะย้อนยุคของไทยมาตั้งเป็น 20 ปีพู้นใด
อืม อืม
แม่นว่ะ
แต่ก่อนไทยก็เฮ็ดไร่นี่
เข้าใจ ไทยก็เฮ็ด
แต่เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ความเจริญของเพิ่นมีหลายเดี๋ยวนี้อยู่ประเทศไทยหั่นน่ะ
อืม อืมเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วเฮ็ดไร่
แล้วลาวเฮานี่มันยังล้าหลังลาวเฮานี่น่ะ
ตาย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 
เฮานี่ย้อนคืนเป็น 20 ปีของเพิ่นคืนหลังพู้นใด
อืม
แม่นสิบ่เขาให้นี่น่ะ
เอ อ เออ
ป้าย้อนไล่ไปแล้วพู้นน่ะ
โอ้ย
อืม
สมพอบางคนก็เว้าว่า
จักอันเดียวก็ย้อนหมด
สมพอ FC บางคนเพิ่นมักเว้าว่าอันอ้าวคือว่าบ่เคยเห็นสิเนาะบ่เคยเห็นว่าแม่นเด้อเฮ็ดแบบนั้น
ผู้ที่เกิดใหม่รุ่นหลังยังเล็กยังน้อยนี่อาจสิบ่ทันเคยรู้เคยเห็นคนไทยหั้นน่ะ
แต่คัน คนรุ่นก่อนๆก็เขาก็เฮ็ดเขาก็รู้เฮ็ดไร่
เออ รุ่นพ่อตู้แม่
อือฮึ
เฮ็ดไร่กับเฮ็ดนาก็เขาก็รู้เพิ่นก็รู้คือกัน
ตู้ อื ม รุ่นพ่อตู้แม่ตู้พู้นเพิ่นได้เฮ็ด
อืม แต่ว่ารุ่นใหม่ๆสิบ่รู้แล้วอยู่ไทยน่ะ
อืม
อือฮึ
การเฮ็ดไร่กับเฮ็ดนานี่แต่เฮ็ดนาอยู่ ไทยนี่ก็ เป็นตกกล้าตกกล้าแล้วก็ดำ แต่ว่าก็ผู้ลางคนก็หว่านคือกันไถแล้วก็หว่านคือกัน
อ๋อ แสดงว่ามันเป็นอ่านท่าน
อืม อืม
สาวปีหลังพู้นเนาะ
การเฮ็ดไร่ได้สาวปีลังบ่แม่นว่าเฮ็ดนาได้
เออหั้นแหละ ต้นเนาะป้าซุมพ่อแบบเพิ่นบ่ค่อยรู้เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปข้อ 2กันเลยเนาะ
อืม
การไถนา
คำถามปานถามอันเกมเศรษฐีได้นี่เราต้องตอบให้ได้เด้เนาะ
เย้
<laughs>
โอเคทุกคนไปเบิ่งข้อ2กันเลย ฟังเด้อการไถนาและคาดนาใช้ควายไถนาหรือใช้รถไถนา
สมัยก่อนก็ใช้ควายไถนี่แหละอืม
ตอนนั้นเจ้าใส่แม่น
ใช้ควายไถ
อืมใช้ควายไถเพราะว่า
บ่ อยากแม่ใส่แท้เออ
เอ้ยนะ
ตอนพ่อก็บ่เคยไถแต่พ่อเคยจูงควาย
แม่น
จูงควายให้พ่อตู้นะ พ่อตู้เป็นคนไถเป็นไถจับเด้เป็นไถจับ้ยู่
โอ
อืมเออแม่นแหละ
เอาจั่งซี้ควายดึงแล้วก็ต้อง
ผู้จูง
มีผู้หนึ่งจูง
ควายเราบ่ทันเก่งนี่เนาะต้อง
อืม
โอ้
จูง
พ่อตอนนั้นพ่อ
ดีๆ
ซาจำได้อยู่ป.3 ป.4นี่พ่อยังไปจูงควายเพิ่น
อือฮึ
เพราะพ่อขี่ควายพ่อยังเคยตกควายเด้
โอ้นี่เพิ่นถามต่อว่า
อืม
และพ่อเคยใช้ควาย และพ่อเคยใช้ควายไถนาไหมแสดงว่าใช้แม่นบ่พ่อ
อืมเคยใช้แต่ว่าสมัยนี้ก็ มีรถไถกันเบิดแล้วรถไถนานะรถอีแต๊กน่ะ
ตอนนั้นใส่เนาะ ตอนนั้นใส่ว่าสิจะไป
แต่ก่อนนั้นแต่ก่อนมันบ่มีรถไถนาได้อยู่บ้านน่ะ
โอ
อืมอยู่บ้านบ่มีรถไถนาเลยมีแต่ควาย
้ กล้องนี่ก็ชอบดับเนาะ
อืม
ตีลังกาบึม
ตี <laughs> ยานกองตีลังกา แสดงว่าสมัยแต่ก่อนอีพ่อได้ใช้ควายเนาะใช้ควายไถนา
เออใช้ควายไถ
เฮานึกว่าอีพ่อยังบ่ทันได้ใช้เนาะ
โอ
เอาเป็นหยังสิบ่ทันได้ใส่แต่แม่ก็ยังได้
้ ก็ได้ใช้ละเนาะ อืม
เออฮั่น
เพื่อสิแล้วไถเพื่อสิแล้วให้หนึ่งจังซี่ โอ้ยเป็น
เอาตีนเหยียบว่ะงัวควายหั้นนะ
บ่แหล้ว
บ่แม่นเดี๋ยวบ่เข้าเจอ
โอ้ยลูกบ่ฮู้ก็
ก็มีไถเนาะควายก็ดึงเนาะควายดึงไถเนาะ
มี
อ๋อแบบว่ามีมันเป็นอันคาดทางไทยอยู่ทางล่างมันแล้วเฮอมัดซื้อตัวควายแล้วเฮอตัวควายย่างแล้วแก้ไปนำล่างนะ
มันมีเอกซื้อบ้านี่
เออมันมี
เออฮะ
มีเอกซื้อบ้าตัวควยที่ตัวควยมีเสือกมีไทยมา
แล้วก็มีไถไถเป็นไถอันเดียวไถพานเดียว
จับ
แล้วควายดึงดึงไถนั่น
ผู้หนึงเป็นผู้จับแล้วผู้หนึงเป็นผู้จูงตัวควยให้ไปตาม
อืม
เออแล้วอีพ่อเป็นคนจูงหั่น
คลอง
อืมพ่อยังน้อยเด้พ่อได้จูงควายให้เพิ่น
คักบ่พอ ก็บ่คักแน่ล่ะซะว่า
ก็บ่คักแหล้วเฮายังน้อยเฮาก็เออ
สิไปฮู้อันเด้อว่าคักบ่คัก
เฮาก็ ต้องไถแต่เช้าวันนี้เฮายังน้อยเฮาก็บ่อยากตื่นแต่เช้าบาดนี้
ตื่นแต่เช้า
เออ
วันนี้พ่อตู้แม่ตู้บังคับให้ตื่นแต่เช้าเพราะเฮาต้องจูงควายไปนาเด้
จักปีอีพ่อเฮ็ดนาแล้วอีพ่อเซาเฮ็ดนี่นะ
ก็ตอนนั้นพ่อป.3 ป.4เด้ซาจำความได้
แม่นล่ะ
อ่า
ป.3 ป .4
ป .3 ป.4นี่ก็อยู่ประมาณ10ปีแล้วก็
อืม
19ปีแล้วก็
พู้นนะ
เออ9ปีแล้วเด้ อืม พออยู่ไทยมันเข้าป.1 7ปีป.2 8ปีป.3 9ปีเด้
โอ้ย
อืม
แฮงใช่ไหม
แล้วก็ไปไทยไปไทยแล้วก็ไปใต้แล้วเนาะ
เอาไทเกอร์นอนอีกเนาะ
อืม
แต่อีพ่อไปจึกไปอยู่ใต้หั้นก็เลยบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่น
เฮ็ดคือนอน
อืม
บ่
วันนี้พ่อกับแม่พาพ่อลงไปอยู่ ไปทำงานอยู่ภาคใต้พุ่นพ่อกับแม่พาไปนะ
โอ
พ่อเลย้ บ่ได้อยู่บ้านพ่อออกจากบ้าน เรียนอยู่ป.4 อายุ10 ปีพ่อออกจากบ้านไปพ่อกับแม่พาไป ทำงานอยู่ภาคใต้นะ พ่อก็เลยลงไปนำเพิ่น
อ๋อข้อสองบงกี้นี้
อืม
<coughs> ลืมมาได้ปะนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวไปข้อ3กันเลยเนาะ แล้วก็ข้อ3คำถามว่าคำถามคือในการเก็บเกี่ยวข้าวใช้คนเกี่ยวข้าวหรือใช้รถเกี่ยวข้าวถ้าใช้คนเกี่ยว ตากข้าวไว้กี่วันจึงมัด แล้วหอบ มาแล้วหอบมากองรวมกัน เข้าใจบ่พอ
อืม
เข้าใจบ่
อันเดียวนี้ก็ สมัยก่อนก็มีแต่เกี่ยวเอา
เกี่ยวเอาบ่
บ่ บ่มีรถปั่นรถหยังดอก
อืม
สมัยมีแต่เกี่ยว รถปั่นมันเพิ่งมี รถอันเกี่ยวข้าวเพิ่งมีมาบ่กี่ปีนี่ได้รถเกี่ยวข้าวนะ
เนาะแม่น
แม่
อ่า
แต่ว่ารถปั่นสิมาก่อนเนาะ
แม่นรถปั้นมาก่อนรถเกี่ยวจังบ่ทันมา
รถ รถปั่นข้าวนี่มาก่อนรถเกี่ยวข้าว
อืม
อือฮึ
อืม สมัยก่อนนะ
แสดงว่าได้เก็บเกี่ยวมือด้วยมือเนาะ
เกี่ยวมือตีเอาคือจังพ่อพาลูกตีนี่แหละบ่
อ๋อ
แตะกอนน่ะตีเอา นี่แหละ
ค่อยๆได้ไหมเอ้ย
อืม
<laughs> อีแม่
จ้องหน้าเลย
แต่กอง
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปข้อ4กันเลยเนาะก็คือข้อ4มีว่า ข้อ4ตัวเนาะลานตีข้าวหรือว่าฝาดข้าวค่ะนะเคยทำเป็นลานแล้ว
อืม
ใช้ขี้งัวราด ไหม หรือทำลานแบบใด
อืมอันนี้เป็นคำถามที่
สมัยแต่ก่อน
ถูกได้ตัวนี้เพราะว่าถ้าคนสมัยก่อนนี่ใช้ขี้งัวขี้ควายเฮ็ดลานข้าวนะ
อ๋อไม่ให้แบบเดียววะ
พ่อได้ไปตักคนขี้งัวขี้ควายให้แม่ตู้อันพ่อตู้เด้เพิ่นสิเอามากองแล้วเอาน้ำใส่
น้ำใส่แล้วก็ตี
แล้วเหยียบเหยียบเหยียบแล้วก็ปั่นไปนำขี้ดินนี่ขี้ดินเราต้อง
แล้วก็
อืม
อนามัยออกดีๆเกลี้ยงๆ
แล้วเอาไปอัดหูขี้ดินอันเด้อให้มันเป็น
อืม แล้วเอาขี้งัวขี้ควายนี่ ปั่นคือจังเทปูนนี่นะ
อืมแม่น
ฮะ
คล้ายๆเทปูนนี่
และเอาใหม่เด้อ
มันสิแข็ง เอ้า
แข้ง
มันสิแข็งไปเลยเราบ่ต้องใส่ผ้าปูบาดนี่
บ่ใส่ผ้าปูบัดนั้นเราก็กวดเข้าเอาเลย
เออ เพราะมันเป็นยามแล้งเด้แบบยามเกี่ยวข้าวมันเป็นยามบุยฝนแล้ว
อืม
แม่นสมมติว่าแม่นก็ได้มันคือปูนนี่เลยไหมถึงแข้งไงสัน
เออมันแข็งเป๊กคือปูนเลยแหละ
อืม
แต่ว่าฮอดยามฝนตกมันถึกน้ำฝนแล้วมันก็เปื่อยออกเป็นปุ๋ย
อ๋อ
อืม โอ้ไปขนขี้งัวมาจากคอกขี้ควายมาจากคอกธรรมดาบ่ ไม่เพิ่นเหยียบ เพิ่นเหยียบเพิ่นเหยียบเพิ่นใส่อัน ใส่ตีนใส่เท้าเนี่ยเหยียบเอาเท้าน้ำหดเหยียบเพิ่นก็ ถูไปลาดไปคือจังอันเทปูนนี่
อือฮึ
สะอาดดีเกลี้ยงเวลามันแห้งมาเกลี้ยงคือจังเทปูน
แม่นแล้ว
อืม
แล้วว่าคันฝนตกมาแล้วมันก็ละลายลง
เออ
โอ้ย
เป็นปุ๋ยบ่
ฝนตกมันก็ละลายเด้เป็นปุ๋ย
แล้ว เป็นปุยเลยเสนาเลย
ใส่นาเลย
อืม แบบนั้นติ
เอาตีเข่าเขาก็ตีอยู่ในลานนั่นเลยบ่ได้ใส่ผ้าใส่หยังปูได้ บ่คือสมัยนี้
เพิ่งรู้นะเนี่ย มันยังมีแบบนี้อีก
สมัยก่อนงัวควายมันหลายดิ เอองัวควายอุ้ย
ขี้ก็เอา ขี้ก็เอาขี้เม่อๆได้ขี้ดนบ่
เออ
ขี้งัวแม่นบ่
ได้ได้เออขี้คือมื้อเช้านี่แหละ
เออขี่ ไม่ไหม้ไปซอกเก็บเอานะไปหาเก็บเอานะ
อืม
แสดงว่าสมัยแต่ก่อนนี่คือก็โหดเนาะ
งัวควายเอองัวควายบ่หลายพอตู้บ่เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายนะ
โหดขนาดเลย อือฮึ เป็นซี่เลยเนาะสมัยแต่ก่อน
ทั้ง เก็บขี้งัวแล้วก็ ไปโรงเรียนยามนั้นบัดไปโรงเรียนดิ เก็บขี้งัวให้พ่อตู้แล้วไปโรงเรียน อาบน้ำแล้วไปโรงเรียนสมัยนั้น
ดีเฮากับอีแม่ก็เกิดทันคือกันเนาะ
โอ้ต้องถามแม่นี่
รุ่นซุมพ่อซุมแม่นี่ทันเบิดรุ่นซุมพ่อซุมแม่น่ะรุ่นซุมลูกนี่บ่เคยเห็นแหละ
ทัน รุ่นไอ้นี่ลงมาเนาะสิว่าสิบ่เห็นเนาะแต่ไอ้ดานี่เห็นบ่
อือ
รุ่นไอ้ดาหั่นบ่
ยังบ่เห็นเด้อน่ะ
มีแต่รุ่น 40ปี
อืม ต้องรุ่นระดับซุมพ่อนี่
อืม 30 37 38รุ่น20
40ปี 30 ปี
30
ปีลงมานี่ 20ปีลง
อืม
เออแม่จำปี
มานี่ได้อืมแม่จำปีลงมานี่เห็น
ยัง
บ่เห็น รุ่นแม่จำ
เห็นยังเป็นเห็นแต่ว่ายังเป็นเด็กน้อยยังบ่ทันได้เอ็ด
เออ
บ่แม่นี่ได้เอ็ดแล้วแม่นี่น่ะ
40ปีขึ้นไปแล้วได้เฮ็ด
อืม
<laughs> โอเคทุกคนฮะ
ที่แรกพ่อก็บ่เข้าใจเด้ว่าขี้งัวขี้ควายเฮามาปั่นแล้วเฮา เพิ่นเอามาตีแล้วมาปั่นใส่ขี้ดินแล้ว เวลามันแห้งมาสิแข็งพ่อก็หัวก็รู้ว่ามันแข็ง
เพิ่นก็คือบ่เอาอาหารเพิ่นปูเอา
โอ
สมัยแต่ก่อน้มันก็นึ่งก็บ่มีบ้านนอกแล้วได้หยิบเป่านี่เอาจนว่าเจ็บมือว่าซั่นบ่ได้มีเพิ่นใด
สมัยก่อนบ้านนอกเนาะ อืม สิเอาเพิ่นมาสิเอาเพิ่นเอาแผ่นมาแต่ไสบ่มี
แม่นว่ะ
อืม
ได
ลำบากแท้แต่ก่อนนาย
อืม
อันใดก็ต้องเฮ็ดเอา
อืม
ต้องใช้ ภูมิปัญญาผู้เฒ่าอัน พ่อตู้แม่ตู้เพิ่นพาเฮ็ดแต่สมัยพู้นล่ะ
แสดงว่าทุกข์ขนาดนั้นเนาะ
อืม
โอ้ย ได้เขียนฝ้ายเพี้ยนฝ้าย
แสดงว่าสมัย แสดงว่าสมัยน้องตุ๊กนี่แบบเจริญขนาดเลยตอนช่วงนี้
รถอีแต๊กก็บ่มีเลยไปหาบข้าวมากองใช้ไม้คาน เสียบมัดเข้าเสียบเสียบเสียบแล้วก็มาหาบมาบัดนี้
โอ้ยข้อยแฮ่งจน
บ่ได้มีรถขนรถหยังใด นาบัดนาหลายบัดนี้แต่ก่อน
อืม
ตีเอาเข้าหน้านี่ลอยปลายเป่าตีเอา
อืม ตีไปเอาอย่างเดียว
เนาะ
อืม
แต่เมื่อยเนาะขนาดอันแค่สาวไปเป่ายังจ้องมือละ
อืม
โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งข้อ5กันทุกคน ข้อ5แม่น สมัยพ่อทำนาอยู่ไทยมีฮีตคองประเพณีการ หว่านลง อะไรวะ ลง คานไถนา ดำนาเกี่ยวข้าวฝาดข้าวและ หาบ อะไรวะเม็ดข้าวขึ้นเล้าข้าวไหม เล้าข้าวไหม
เคยหาบแบบใช้กระบุงหาบมันเด้อหาบขึ้นเรา
แม่นเหรอ
บ่น่าสิเคยมีอันนั้นติ เสื้อเป่าแบกแล้วติทางตอนเจ้าค่ะ
ตอนพ่อ
สมัยนั้นน่ะ
สมัยตอนพ่อท่านนั่นพ่
ยังมีกระบุงกระต้าเลย
อก็จำบ่ได้นะ อืม
มีของประเพณีเนาะ
มีแต่ พ่อตู้แม่ตู้เพิ่นก็เตรียมเหล้าเตรียมหยังแล้วก็ มีแต่ใส่เกียนมาใส่
อืม
รู้แต่ว่าใส่พ่อก็ยังน้อยนะพ่อก็ยังจำบ่ได้ปานใด
ใส่ตัวควายแก่
เออใส่ควายใส่งัวแก่เกียนนะ
อ๋อ
เกียนนั่นก็บ่มีเป่าดอก บ่มีกระสอบคือซุมื้อนี่นะ
แม่นว่ะ
เออ
เอาแม่แล้วว่าเพิ่นเอาเข้าไปไว้เพิ่นเอาเข้าเอาไว้จังได๋ ในเล้าเข้าหั้นนะพ่อ เอาทอกซะเลย
น่ะ เราเข้าหันก็ต้องได้ยาเอาขี้ควายทาคือกัน
เออ ก็ขี่งัวขี่ควายท้ายแหละ
เออทาคืออัดป้องอันเฮาซ่านเตะเด้เฮาซ่าน
เอออัดปองอัดหยัง
อืม
เตะใส่แล้วก็บางทีก็ มีบางคนผู้ไม่มีเงินก็ใส่แป้น ใส่แป้นแล้วก็เฮาก็ได้เอาขี้ควายอันเดทาอัดป้องเมื่อแล้วเฮาก็เอาเข้าโล่ลง
แต่ถ้าพ่อจำได้เกียนนี่ก็ มันเป็นรูปร่างคือจัง อันกระทะนี่นะแล้วก็ เขาเจ้าสะเฮ็ดเป็นสานไม้อ้อมแล้วก็เฮาเทข้าวลงนั้นขนมาเล่านะ
อืม
แล้วก็จังมาขนขึ้นเล่าพี่ ถ้าพ่อจำได้นะ
ก็ยังน้อยแฮงหน่อยพอเนาะพ่อเนาะ
เฮาก็ห่วงเล่นแน่เด้เฮาก็ห่วงเล่นก็เทิงเฮ็ดไปนำเล่นไปนำเด้เฮายังเป็นเด็กน้อยเด้เนาะ8-9 ปีเด้
อืม แม่นเลยเนาะดีได้พอยังจื้อได้เนาะเฮาเขาไม่เฮายังจื้อบ่ได้แล้วเฮา
นะเออ ไปขี่ควายบัดนี้ น้องเป็นคนไล่บัดนี้ พ่อเป็นคนขี่ตกควายอีกเด้ เออ
คือสิรู้บ่ไผเกินนี่แหละเนาะความรู้ความเนาะ
แบบดื้อแบบเฮาเอาดื้อแน่น้อยนึงเด้
เออบ่อ้าวแหละ
บ่เอาเลย
แค้วจนบ่มีแค้วจนหักแต่น้อย
ตกควาย
บ่อ้าวแหละไม้ทับข้าจนข้าน้อยข้าเยอะคืออีแม่เว้าดื้อเจ้าน่ะ
อีพ่อขี้ดื้อแต่ยังน้อย
แม่ตู้ว่าดื้อแท้ดื้อว่า
แม่ตู้เว้าสู่อีแม่ฟังว่าพ่ออีพ่อขี้ดื้อเนาะ
อืม ขี้ดื้อ
ขี่ควายบัดน้อง เอาไม้มาตีมันตื่นควายมันตื่นบัดนี้
แล่นเนี่ยควาย
มันก็ควายมันก็แล่นบัดนี้ <laughs> ควายมันก็แล่นมันก็ตกเลยเนาะปกติเฮาไปนาสิขี่ควายตลอด เฮาสิบ่ย่างเด้
เออ
เฮาเป็นเด็กน้อยเฮาสิมักขี่ควายเด้
อือฮึ
เฮาเป็นเด็กน้อยเฮาสิขี่แต่ควายไปนานี่ สิบ่ย่างบัดนี้
ก็คักแยงขี้ควายบ่คักอีกแบบ
เอ้าทางไปนามีแต่ขี้ตมเนาะ
เอาสมัยแม่แม่ก็ยังขี้ควายคือกัน
มีแต่ขี้ตมเนี่ยทางไปนาไกลบ่ไกลนี่มีแต่ขี้ตม ขี่ควายอย่างเดียวเฮาจังซี่นะ
อ๋อ
ควายพ่อตู้เฮาตะกี้ 10ปลายตู้
ควายบัด
แม่นน่ะ
สมัยก่อนพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นเลี้ยงควายหลายควายหลายบ้านนั่น
เลี้ยงหัวเลี้ยงควาย
สมัยก่อนภาคอีสานนี่
บ้านอะไรก็ บ้านสกลนครว่าอีพ่อเว้านะ
ภาคอีสานนี่เพิ่นสิมักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายภาคอีสานนี่
อืม
มักเลี้ยงสัตว์
แสดงว่าตั้งแต่สมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบันนี้แสดงว่ามันอาหารหลายเนาะเปลี่ยนแปลงหลายเนาะ
พูดถึงก็เปลี่ยนแปลงหลายเพราะทันสมัยเดี๋ยวนี้
ทันสมัยเท่งเนาะไทยทันสมัยกว่าลาวอีกไดเพราะว่า
โอ้20 ปีหลัง
แม่น
เดี๋ยวนี้ ทันสมัยรถ คนนี่แทบบ่ได้หยังมีฮอดรถดำนาเดี๋ยวนี้
แม่น
มีฮอดรถดำนามีฮอดรถเกี่ยวข้าว
คนถ้ามีคืออย่างเดียวก็คือตกกา
มีฮอดรถดำนามีฮอดรถเกี่ยวข้าวนะแต่ว่าก็เป็นบางจังหวัด บางจังหวัดก็ใช้บ่ได้เพราะว่าพื้นที่บ่คือกัน
พื้นที่บ่ราบเนาะ
อ่า
แม่น
บางจังหวัดก็ยังใช้แบบเกี่ยวแบบด้วยมือเฮานี้ บางจังหวัดเขาก็ใช้ของทุ่นแรงหลาย
อือฮึ
มันเป็นบางจังหวัด
ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน5คำถามจาก FC ที่ถามมาเนาะทุกคนก็น้องตุ๊กบ่ฮู้สิถามอะไรต่อละเพราะว่าก็คิดไม่ออก
อยากถามหยังก็ถามมาเพราะว่าก็สิมีคำตอบเนาะ
เพราะ ถ้า FC ไผอยากรู้หยังก็ ถามมาเนาะทุกคนคอมเมนต์มาแบบเอ็ดเป็นข้อมาเลยเนาะเอ็ดเป็นข้อ1ข้อ2เอาเลยมาถามมาแล้วก็น้องตุ๊กจะเอามาจัดเรียงไว้แล้วก็พอมีเวลาน้องตุ๊กมีเวลาแล้วก็จะมานั่งถามกันแบบนี้เนาะ
แต่ว่า ก็อยากให้ทาง FC เพิ่นถามมาเรื่องเก่าๆอยู่เพราะว่า
แม่นจะได้รื้อฟื้นความทรงจำแน่เนาะ
เฮาก็ เฮาสิได้รื้อฟื้นเรื่องทรงจำขึ้นมาเพราะว่าพ่อมาอยู่ลาวนี่รู้สึกว่าย้อน
ยังยุคลายบ่
ยุคไปหลายไดพ่อมาอยู่ลาวนี่
พอมาอยู่เมืองลึกลับ
มันลึกลับ
<laughs> ถือว่าย้อนยุคไปหลาย
ลึกลับ20 ปีก่อนของเมืองไทยย้อนยุคไป
<laughs> ย้อนยุคไปอีก
ย้อนยุคลึกลับ
มีความลึกลับเด้ออยู่ลองซานมันเป็นบ้านที่มีแต่ห้อมภูห้อมผ้าถ้าผู้ใดได้มา
แม่ลึกลับอะลีทุกคนเพราะว่าฟากนี้ก็ภูฟากนี้ก็ภูเหือในอู้มันเป็นภูฟากคุณส่วนเหือน้องตุ๊กเป็นภูฟากพีเนาะทุกคนคิดเอาเพราะว่ามันเป็นหอมมันภูใด
ก็อยากให้ทาง FC เพิ่นถามมาอยู่เพราะว่า
ๆจะได้รื้อฟื้นความทรงจำ
เราสิได้นึกถึงเรื่องเก่าๆนะ
แม่นอีพ่อเว้ามาสิอีพ่อคิดฮอดเรื่องเก่าบ่
อัน
โอ้ม่วนคือหยังนี่แต่ก่อน
อัน
นั่นแหละ
สมัยอันมานำแม่น้องตุ๊กทีแรกพ่อน้องตุ๊กขี่รถสองแถวขี่ดินแดงเบิ่ง <laughs> อันนั่งจับแขนท้ายรถสันยอกดากดากดากออกมาจนว่าแดงมันเป็นตาหัว
เป็นตาหัวบ่
พ่อตุ๊กว่าป้าสมัยแต่ก่อนนั่นขี่รถโดยสารตะกี้บ่อันดินแดงพู้นแหล้วตอนนั้นตาหัวแท้เข้ามาโอ้ยพ่อตู่ยังคิดว่าโอ้คือว่ามาได้จังได๋เพิ่นว่าเพิ่นเป็นความฝันมาอยู่ประเทศลาวเพิ่นว่าเพิ่นฝัน <laughs> แม่จันว่าบ่ฝันละติบัดนี้นะ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเป็นความฝัน
เพราะว่า มาอยู่พี่ค่อนข้าง
มันเป็นลึกลับหลาย
เปรียบเทียบแล้วเงียบเงียบสงบเป็นอยู่แบบบ้านป่าบ้านนอกเฮานี้
ยังข้อกันกินได้อยู่เด้อยู่ทาง
อือฮึ
อยู่แบบสบายสบาย
พี่นะข้ออยู่ข้อกิน
แม่น
เก็บผักเก็บหญ้ากินหาปูหาปลายังอากาศบริสุทธิ์ทางพี่
อือฮึ
ถือว่าย้อนยุคหลาย
แม่น
อืม
ย้อนแท้ย้อนว่าแท้มีได้ว่า
ก็ เนาะ ย้อนมากเลยนะคะ
เอาพ่อบ่ได้ตีเข่ามาจักปีแล้ว คันพ่อบ่ได้มาอยู่ลาวนี่พ่อบ่ได้ตีเข่าเด้
แม่นอยู่เพราะว่าอยู่ไทยทันสมัยมา
แตะก่อนแตะก่อนพ่อเคยตีแต่ตอนยังน้อยพุ่นตอนอยู่ไทยนะ
ตีก็ตีลิ้นตีหัวแล้วเนาะเด็ก
อือฮึ
เออเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ตีแล้ว
น้อยเนาะ
คันอยู่ไทยหั้นนะ
พอได้เฮามาได้มาลาวนี่เฮาได้กลับคืนมาตีเข่าแต่สมัย ตอนพ่อยังน้อยอีกเด้อบัดนี้เอา อันนะ
อือฮึ
ตีเข่าแบกเข่าโอ้ว่ะพ่อก็เลยคิดถึงตอนยังน้อย เฮาเคยตี
คันว่าเว้าได้
เข่า แบกเข่านะ
ยังน้อยขึ้นคือเข้าใครได้นะบัดนี้พะเฒ่าเนาะ
อืมนี่เฮาเฒ่าแล้ว
ย้อนยุคลงไป
<laughs>
ย้อนยุคลงไปยังนุ่มยังน้อยใครแล้วบัดนี้เฒ่าแล้วทันตีบัดนี้มาย้อนยุคคืนไปโพแฮ
แม่น
แต่กัน
งอยู่แล้ว
ทาง FC เพิ่น ก็อยากให้เพิ่นถามมาอยู่เพราะว่า จะได้ย้อนอดีตขึ้นเฮาได้นึกถึงเรื่องอดีตเก่าๆแน่ซะดอก
เพราะว่าปัจจุบันที่เจ้าอยู่นี่คือย้อนอดีตของเจ้าสาวปีหลัง
อืม อืม
แม่น
แม่นแหละ
ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนคลิปนี้เนาะป๊าดซัดไปตั้งว่า20นาที
พอน้องตุ๊กคันมีคำถามก็เป็นคนเว้าเว้า
อืม
ถ้ามีคำถามอีพ่อก็มีพร้อมคำตอบเนาะแต่ถ้าบ่มีคำถามก็คำตอบก็บ่มีทุกคน
เพิ่นก็เป็นคนเว้า เพิ่นก็เป็นคนมักเว้าอยู่ อ่า
ก็
เพราะว่าคิดบ่ออกเด้
ที่บอก
อ่า
<laughs> ก็ถ้าทุกคนนั่นแหละถามมาเนาะก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนถ้าใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ
ก็ขอบใจทั้งคำถามที่อัน
แม่น
FC เพิ่นถามมาขอบใจ
ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
หลายๆ อ่า
ขอบคุณมากๆนะคะที่สร้างคำถามมาถามพ่อแล้วก็ทางคำถามที่แบบFC ทุกคนหลายๆคนยังอยากรู้อยากเห็นหั้นนะถ้าใครอยากรู้อยากเห็นหรือว่าใครอยากยังบ่ทันรู้เกี่ยวหยังเกี่ยวกับพ่อนะก็ให้คอมเมนต์มาได้เนาะ
อืม พ่อก็ยังอยากเว้าอยู่แต่ว่าบ่มีผู้ถามเด้
บ่มีผู้ถามคิดบ่ออกเนาะ
เฮาก็คิดบ่ออกมันเรื่องเก่าๆเรื่องมันเก่าเลยเด้สมัยก่อนเนาะ
แม่น เข้าใจอยู่อันว่าอันคิดบ่ออกอะนะ
อืม
อันตอบบ่ได้นะ
โอ้ละลา <laughs> ลาแล้วอ่ะ
ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย